ตาปริตังพนัน ตุ สักเคกเมจารูเปคิเรียสิขารตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจากาเมตารุวนาคหะเนเคหะ วัตถุมิเคเต พรหมาจยันตุเทวาชลาทลาวิสเมยคา คันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสา ทะโวเมสุนัน ตุ อายาจนะกโรอายัมปทันตาอายาจนะกโรอายัมปทันตาอายาจนะกโร อายัมปทัน ตา น้อมต้อนรับบารมี เทพไร้พยดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าทั้งหลายในการบัดนี้บูชาแห่งองค์เทพเทวา และขอทูลเชิญกายสังขารญาณบารมีปู่วิษณุทูลเชิญกายสังขารญาณบารมี อาจารย์แม่จินตลาในการนี้ขอเรียนเชิญครับ ในการนี้ขอทูลเชิญกายสังขารญาณบารมีปู่ชีวโกมลพัตโตในนามอาจารย์ประยนต์หรือคุณแม่จินตลานะครับในการนี้ขอเรียนเชิญเสด็จโปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อนอบน้อมสักการะบูชาแห่งองค์เทพเทพดาเจ้า ณ ตอนนี้ ด้วยมหาบารมีแห่งพระแม่ธรณีเจ้า พระองค์ทรงเมตตา เสด็จเปิดมณฑลสถานงานพิธีเปิดความมั่งคั่งร่ำรวยไพบูลย์ผล ผลให้บังเกิดขึ้นแก่เราข้าพระเจ้าทั้งหลายผู้เป็นบุตรเป็นธิดา ให้บังเกิดโชคให้บังเกิดชัย ให้บังเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยไพบูลย์ผลผล ให้บังเกิดความเป็นมหามงคลชัยในการพิธีในครั้งนี้ขอพระแม่ เปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศเทพยดาเสด็จจุติณการบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า สาธุด้วยมหาบารมีพระแม่เจ้า ทรงเมตตาเปิดบารมีเปิดมณฑลสถานให้กับเราลูกหลานผู้ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ แต่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทั่วทั้ง16ห้อง ช่องสวรรค์บนชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาล เมื่อสดับสารตามสิพสูตร ขอจงโปรดเสด็จยังมณฑลสถานงานพิธี นี้ด้วย หมู่ค้าหมู่ขายก็ได้กำไรมากล้นเนาะปูเนาะ หมู่ แม่คู่พ่อคู่ผู้เป็นหมอลองหมอลำก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีชื่อเสียงโด่งดังไกลเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายลองสายลำนะครับนำทีมงานโดยมือนี้นะครับคุณแม่พิสมัยเพชรลมโชยนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับได้ยินมาแต่โดดดีนะครับแล้วก็มีคุณแม่ดวงเดือนดาวจรัสแสงมีแม่ดวงตาฟ้าประทานหมอลำอีหยังนอ หมอแค้นอีหยังนอ อันหมอแค้นเพิ่นมาใหม่ พอได้ยินซื้อ หมอแค้นเศรษฐากับสลามน้อยนะครับ ว่าเป็นว่าเศรษฐาน้อยสิเถียงอยู่เด้อ <laughs> นะครับเมื่อนี้ก็จะได้มีการถวายเนื่องด้วยเหตุที่